สวัสดีค่ะ พี่น้องเวิร์ดสู่ผู้สู่คนมื้อนี้สิแนะนำเมนูแจ่วปลาแดกสิเฮ็ดแจ่วปลาแดกแจ่วพริก เด็ดพริกก่อน ใส่อันหัวแจ่วพริก หัวหอมกระเทียม ตำแล้วพี่น้อง ใส่ปลาแดกตอนก่อนนะจักหน่อย ปลาแดกตอนบ้านเฮาเนี่ย จักตอนหนึ่ง สองตอน หรือว่าจะใส่ทีหลัง ใส่ไปเลยแล้วก็จะ บีบมะนาวใส่ ผงนัว ใส่เข้าไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาลตัดรสนิดนิด มะนาวคือจังบ่มีน้ำ ใส่ปลาร้าขวดนิดนึง จักหน่อย เพราะว่ามีปลาแดกตอนน่ะเด้ งอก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  เป็นเหมือนเมื่อ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกแจ่วปลาแดกตอนปลาแดกสองตอน เสร็จแล้วค่ะ ตอนบ่ค่อยหลายดอกพี่น้อง มันก็สิออกเป็นสีดำๆเนาะเพราะว่า มันขั่วไหม้ไปนะ ก็สิโรยหน้าด้วย ผักชีนี่ล่ะ ผักชีเหลือมื้อก่อน เราจะโรยหน้า ให้มันหอม แจ่วปลาแดก แบบบ้านๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมทาน เรียบร้อยแล้วค่ะแจ่วพริกปลาร้าตำเอง ใส่ผักหอมหลายคัก